วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในอุตสาหกรรมที่คิดว่าทุกคนรู้จักดี แต่กำลังถูกปฏิวัติด้วยเทคโนโลยีในระดับลึกแบบเดียวกับ Smart City อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจีน และบริษัทที่อยู่ศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือ Trip dot com Group หรือ TCOM ในปี สองพันยี่สิบหก อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะ เอ ไอ ถูกฝังเข้าไปในทุกชั้นตั้งแต่การค้นหาทริปการวางแผนการเดินทางไปจนถึงการประเมินผลหลังเดินทาง เราจะมาดูทีละส่วนว่า เอ ไอ ทำงานอย่างไร และทำไม TCOM จึงถูกมองว่ากำลังเข้าสู่จุดพีคในปี สองพันยี่สิบหก หนึ่ง ภาพรวมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจีนหลังปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง การเดินทางของคนจีนกลับมาอย่างชัดเจน จำนวนนักท่องเที่ยวขาออกหรือ outbound สูงกว่าช่วงก่อนโควิดเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามรายงานของ Skift และ China Travel News สอง จุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวจีนคือไทย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหตุผลคือค่าใช้จ่ายไม่สูงระยะทางสั้นเดินทางสะดวกและสอดคล้องกับเทรนด์ของคนจีนรุ่นใหม่ สาม ผู้ใช้งานจีนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์วางแผนทริปผ่านช่องทางออนไลน์ทั้งหมด ซึ่งทำให้ โอ ที เอ อย่าง Trip dot com กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของระบบท่องเที่ยว กล่าวอย่างตรงไปตรงมา Trip dot com ไม่ใช่ เว็บไซต์จองตั๋ว แบบเดิมอีกต่อไป แต่กำลังทำหน้าที่เป็น แพลตฟอร์มท่องเที่ยวเชิงระบบ ที่ผูกเข้ากับเทคโนโลยีระดับเมืองอัจฉริยะ สอง สถาปัตยกรรม เอ ไอ สี่ ชั้นของ TCOM เพื่อเข้าใจว่าทำไมปี สองพันยี่สิบหก จึงสำคัญต้องรู้ว่าระบบ เอ ไอ ของ Trip dot com ถูกสร้างอย่างเป็นชั้นคล้ายโครงสร้าง Smart City ชั้นที่ หนึ่ง เอ ไอ Data Layer ชั้นนี้คือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เก็บข้อมูลพฤติกรรมการเดินทางของผู้ใช้จำนวนมหาศาล เช่นประเภททริปที่นิยมช่วงเวลาเดินทางความหนาแน่นของสถานที่จริงสภาพอากาศและข้อมูลจากพันธมิตรอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยญี่ปุ่นและสิงคโปร์ ข้อมูลชั้นนี้ทำหน้าที่เหมือนฐานข้อมูลกลางของเมืองอัจฉริยะแต่ถูกใช้กับภาคการท่องเที่ยว ชั้นที่ สอง เอ ไอ Decision Engine ระบบนี้ทำหน้าที่เป็นสมองกลาง เมื่อผู้ใช้ต้องการวางแผนทริป เอ ไอ จะประมวลข้อมูลทั้งหมดแล้วสร้างแผนที่มีประสิทธิภาพที่สุด เช่นเลือกจุดเที่ยวตามลำดับที่เหมาะสมคาดการณ์ราคาโรงแรมแนะนำช่วงเวลาที่ใช้คุ้มค่าที่สุดและประเมินความแออัด ชั้นที่ สาม เอ ไอ Interaction Layer ชั้นนี้คือส่วนที่ผู้ใช้สัมผัสจริง เช่น เอ ไอ Trip Planner เพียงพิมพ์ว่าอยากไปโอซาก้า สาม วันแบบประหยัด เอ ไอ จะสร้างทั้งทริปให้เสร็จตั้งแต่โรงแรมการเดินทางสถานที่เที่ยวร้านอาหารและกิจกรรม นี่คือการเปลี่ยนพฤติกรรมครั้งใหญ่ เพราะเดิมคนต้องค้นหาเองแต่ตอนนี้ เอ ไอ ทำแทนทั้งหมด ชั้นที่ สี่ เอ ไอ Operation Layer ชั้นนี้คือระบบควบคุมหลังบ้านที่เชื่อมต่อกับสายการบินโรงแรมการเดินทางท้องถิ่นและบริการอื่น ๆ ระบบนี้ช่วยปรับแผนแบบเรียลไทม์ ตัวอย่างเช่นหากฝนตก เอ ไอ จะปรับกิจกรรมให้เหมาะกับสภาพอากาศ หากเที่ยวบินล่าช้าระบบจะปรับเวลาเช็คอินโรงแรมโดยอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ทำให้ทริปหนึ่งทริปเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวคอยจัดการอยู่ตลอดเวลา กล่าวได้ว่าระบบ เอ ไอ ของ TCOM เป็นเหมือนโครงข่ายสมองกลางของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอัจฉริยะ สาม ข้อมูลจริงจากครึ่งหลังปี สองพันยี่ สิบห้า หนึ่ง การใช้งาน เอ ไอ Trip Planner เติบโตแบบก้าวกระโดด รายงานระบุว่ามีการใช้งานหลายล้านครั้งในไม่กี่เดือน ผู้ใช้จำนวนมากเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมจากการค้นหาด้วยตนเองไปสู่การให้ เอ ไอ วางแผนแทน สอง การร่วมมือระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นในระดับนโยบาย ปลายปี สองพันยี่สิบห้า Trip dot com ลงนามความร่วมมืออย่างเป็นทางการกับไทย สิงคโปร์ และญี่ปุ่น ความร่วมมือเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่โปรโมชั่นท่องเที่ยว แต่เป็นการแชร์ข้อมูลเมืองการวิเคราะห์การเดินทางและการใช้ เอ ไอ เพื่อจัดการโครงสร้างท่องเที่ยว สาม ประเทศจีนผลักดันนโยบาย Digital Cultural Tourism นโยบายนี้ทำให้การท่องเที่ยวถูกจัดเป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล Trip dot com จึงได้รับบทบาทคล้าย ผู้ดำเนินการโครงสร้างเมืองอัจฉริยะ แต่เป็นในภาคการเดินทาง สี่ ทำไมปี สองพันยี่สิบหก จึงถูกเรียกว่า ปีพีคของ TCOM หนึ่ง อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจีนฟื้นเต็มตัว ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะกลับไปแตะจุดสูงสุดใหม่ เมื่อ demand กลับมาแบบเต็มกำลัง TCOM คือผู้เล่นที่ได้ประโยชน์โดยตรง สอง เอ ไอ เริ่มสเกลได้จริง จากการทดลองในปี สองพันยี่สิบสี่ และใช้งานจริงในปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่ เอ ไอ ของ Trip dot com ทำงานแบบเต็มระบบทั่วทั้งแพลตฟอร์ม นี่คือจุดที่ค่าการใช้งานและรายได้เพิ่มขึ้นแบบเป็นขั้นบันได สาม ความร่วมมือระดับภูมิภาคทำให้ Trip dot com ไม่ได้พึ่งพาจีนอย่างเดียว ตลาดเอเชียกลายเป็นภูมิภาคที่เติบโตเร็วที่สุด และ Trip dot com มีฐานข้อมูลเชิงลึกที่คู่แข่งในตะวันตกมักไม่มี สี่ พฤติกรรมคนจีนเปลี่ยน จากการเที่ยวแบบถ่ายรูปโพสโซเชียล ไปสู่การเที่ยวแบบค้นหาประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งสอดคล้องโดยตรงกับการทำงานของระบบ เอ ไอ ห้า ภาพอนาคตปี สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด หนึ่ง Trip dot com กำลังวางระบบ เอ ไอ Travel Brain เพื่อเป็นสมองกลางของการเดินทางในระดับภูมิภาค ระบบนี้อาจเชื่อมโยงกับหลายประเทศในเอเชีย ให้ข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์และคาดการณ์ปัญหาล่วงหน้า สอง โมเดล เอ ไอ จะเข้าใจวัฒนธรรมจีนและพฤติกรรมคนจีนลึกขึ้น ไม่ใช่แค่เลือกสถานที่เที่ยวแต่เข้าใจความต้องการเฉพาะบุคคล สาม การขยายความร่วมมือในระดับรัฐและเมืองท่องเที่ยว เช่นการออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวที่กระจายตัวเพื่อลดความแออัด การคาดการณ์ฤดูท่องเที่ยว หรือการจัดการระบบขนส่งให้สอดคล้องกับปริมาณนักท่องเที่ยวจีน ทั้งหมดนี้ทำให้ Trip dot com มีบทบาทคล้าย เมืองอัจฉริยะด้านการเดินทาง สรุป ปี สองพันยี่สิบหก คือจุดเริ่มต้นของการที่ TCOM จะยกระดับจากแพลตฟอร์ม โอ ที เอ ไปสู่ระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวของภูมิภาค เอ ไอ คือหัวใจที่ทำให้บริษัทสามารถเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมได้ทั้งระบบ ตั้งแต่ข้อมูลการตัดสินใจการวางแผนไปจนถึงประสบการณ์จริงของนักท่องเที่ยว ความคิดเห็นส่วนตัว ในความคิดเห็นส่วนตัวของกาย Trip dot com คือบริษัทที่เข้าใจทั้งเทคโนโลยีและพฤติกรรมของนักเดินทางจีนมากที่สุดในตอนนี้ และถ้าบริษัทสามารถขยายระบบ เอ ไอ ให้ลึกขึ้นและรักษาความร่วมมือกับประเทศต่างๆในเอเชียได้ TCOM มีโอกาสจะกลายเป็นผู้สร้างมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เหมือนที่เมืองอัจฉริยะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการบริหารเมืองในยุคใหม่